กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับพบกับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับ นี่ผมก็เอารถมาวิ่งดินกับ ทีมงานอื่นนะครับเพราะว่าผมมีงานตัวเองประมาณ20เที่ยวนะครับ ก็รถผมก็ทำงานไม่ได้ครับพอดีสายไฮดรอลิกแตกครับก็เลยเอากลับเข้าบ้านแล้วมาวิ่งต่อกับทีมงานอื่นครับ มาเอากับใครครับมาดูกันนะฮะ ถึงแล้วครับพอดีแบบนี้ครับ นี่ครับผมเอามาทั้งสองคันนะครับแทรกเตอร์ผม นี่ครับ มาอยู่กับโควัสุครับ DC 200ครับรุ่น5ครับโอ้ยพูด ครับผมเอามาทั้งสองคันนะครับไม่ได้เอามาคันเดียวนะครับทีมสองคันนะครับ ครับทีมงานนี้ครับทีมงาน KM ทั้งทีมนะครับ แต่เพียงแปลงหัวเป็นสิงห์ไฮเทคทั้งหมดนะครับ ตอนเดียวครับโอ้โคตรสวยครับ ครับ เดี๋ยวผมลงไปดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ลงมาจากรถครับเดี๋ยวไปดูครับ โคมาสุรุ่น5ครับทีมงานโอปอแม็กโคนะครับอยู่ในบ้านผมนี่แหละทีมงานเดียวกันนะครับ ก็ไม่มีรถวิ่งก็มาวิ่งกับเขานะครับ แต่มีตอนนี้มี200รุ่น5ทั้งสองคันนะครับตอนนี้ ภาพยังสวยนะครับคันนี้ ไฟฟ้าครบครับแอร์ครบอะไรครบนะครับ ตักไปเรื่อยๆครับรถใหญ่ครับตักถึงจะช้าก็เร็วนะแต่ตักเต็มเร็วกว่ารถเล็กครับ ดินสวยครับแถวนี้ครับ ร่องบางๆครับ เครื่องกระหึ่มครับดูเอาแล้วครับฟังเสียงแล้วครับ ใส่ประมาณ4ตักครับไปไม่เป็นแล้วครับ4ตัก5ตักครับ เอาดูครับ นี่ครับตามสเปกเตอร์ครับทีมงานคุณภาพครับ ย้อนแสงนิดหน่อยครับนี่ครับมาแล้วคันหนึ่งครับทีมงานเขาครับ KM ทั้งหมดนะครับทีมงานนี้แต่แปลงเป็นหัวเป็นสิงห์ไฮเทคทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นะครับ FC ครับ ขาเสียง ถึกบังคับให้ถ่ายคลิปให้ครับถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยคุณ แกบอกครับเพราะว่านานๆทีมาทีมงานนี้นะครับ อันนี้ก็ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างครับ เป็นช่วงที่เกียดนะครับต้องโทษทีครับมันเป็นช่วงที่ว่า YouTube มันมีกฎเยอะครับมัน ทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ของที่ปัญหาที่ผมไม่ลงนะครับนานๆทีผมลงครั้งครับก็ มีคนบอกให้ถ่ายผมก็ถ่ายให้นะครับ แล้วก็รถก็ไม่ค่อยได้ทำงานครับทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์แต่เสาร์อาทิตย์มันก็ไม่มีงานครับผมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนเดิมครับ ก็ เสียช่วงประมาณนี้ครับคนดูก็น้อยลงเยอะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันนะครับ เราก็ทำเต็มที่แล้วครับ ไปเรื่อยๆนะครับทีมงานเราครับไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับฝาก ให้ติดตาม ช่อง น้อยๆของผมด้วยนะครับทีมงานนี้ครับอยู่เขตอำเภอ เต่างอยครับทีมงานเล็กๆนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ สนใจดินก็โทรหาเสี่ยสมพงษ์ได้เลยนะครับ แกเป็นเท่าแก่ใหญ่นะครับของทีมงาน นี่ก็มีงาน20เที่ยวก็วิ่งครับก็ถ้ารถไม่มีปัญหาก็เอารถมาตักนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้า พี่เฮงเนาะคันที่ผมขับครับน้องเล็กนั่นแหละ ก็ อายุก็ใช้งานก็เยอะแล้วครับประมาณ5ปีกว่าก็มีระบบรั่วซึมปกติครับ สายเก่าก็ต้องแตกเสมอครับ เต็มแล้วครับ <laughs> ก็ปัญหาตอนนั้นเล็กก็จุกจิกเยอะครับช่วงนี้ รถมันมีอายุมากแล้ว ผมว่า ตอนนี้ก็ ฝากนะครับเผื่อใครอยากสนใจ รถขุดคูโบต้าครับ KX 1-1 เอ้ย KX 161-3 นะครับสนใจนะครับ มาดูได้นะครับผมว่าเปิดอยู่ที่70นะครับ ต่อรองได้นะครับ70ต่อรองได้นะครับ รถผมครับ โอเคนะครับ ทำหมดเยอะนะครับเครื่องทำให้ใหม่นะครับเพราะว่าคันนี้ก็คันน้องเล็กก็ ประมาณ10,000 ชั่วโมงแล้วได้ครับเพราะว่ามันหมดรอบ เรียบร้อยแต่สภาพยังดีนะครับ ก็ซ่อม ตอนนี้ก็ ปัญหารถน้องเล็กก็คือพวกสายไฮดรอลิกนะครับจุกจิกเยอะครับ เพราะว่าสายเก่ามันเริ่มจะกรอบนะครับมันก็ ธรรมดานะครับ เห็น FC หลายคนนะครับถามว่ารับรถร่วมไหมครับตอนนี้ผมยังไม่รับนะครับก็ฝากถึงนะครับ เพราะว่าทำไมถึงไม่รับนะครับ ตอนนี้รถน้องเล็กมันไม่มีคนขับครับ มันเหลือแค่อีกคันนึงครับ น้องรวยครับเหลือน้องรวยตักดินได้คันเดียวนะครับ ก็ถ้าเอาน้องรวยมากินก็รถทีมงานผมก็เต็มพอดีนะครับ5 คัน แต่เวลาไหนที่น้องเล็กออกก็ จะรถน้อยอยู่ แต่ผมก็พอดึงทีมงานอื่นมาช่วยได้นิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็อยากให้ประจำอยู่นะครับ แต่ว่ารถผมมันไม่สมบูรณ์นะครับ เราต้องเข้าใจกันนะครับ ทีมงานพวกผม เพราะว่าถ้าขายออกก็ไม่อาจจะเปลี่ยนเป็น PC 60นะครับ มาเปลี่ยน ไม่ก็ออกรถดำเพิ่มนะครับ ก็จะหยุดแมคโครแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ ของพี่คันเดียวที่จะทำงานต่อนะครับ ขอแคปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับเผื่อใครสนใจครับ KX ของผมนะครับ 5 ตันนะครับคูโบต้าแอร์ระบบแอร์ทำใหม่ครับรับประกัน1 ปีเต็มครับ พอผมเปลี่ยนคอมใหม่คอมลูกใหญ่ครับไม่มีพังนะครับ ผมใช้มาแล้วครับ2 ปีครับ ยังไม่มีเรื่องแอร์ให้จุกจิกนะครับ อย่างอื่นก็โอเคครับ นะครับขอคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ